والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์ ถึงได้รับความดีงามนี้ความเมตตานี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับแด่พี่น้องที่รักของเราทุกท่านครับพี่น้องครับเรื่องราวของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามจากรุอยาความฝันที่แปลกประหลาดท่านนบียูซุฟไปเล่าให้กับคุณพ่อฟังนะครับความรักของคุณพ่อที่มีต่อลูกก็บอกว่า อย่าเล่าเรื่องนี้ให้ลูกๆฟังให้พี่ๆฟังนะลูกนะเพราะพี่อิจฉา ด้วยกับความเป็นเด็กของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามก็ไปเผลอเล่าเรื่องราวนี้ให้กับ พี่ๆฟัง มันก็ได้สร้างพอรู้ว่านบียูซุฟเล่าเรื่องในความฝันให้ฟังเนี่ยซึ่งมันก็จะต้องเป็นเรื่องดีนั่นแหละเขาก็เลยโกรธพวกเขาโกรธ แล้วก็อิจฉาท่านนบียูซุฟก็เลยคุยกันว่าทำอย่างไรที่จะกำจัด ท่านนบียูซุฟน้องของพวกเขา ก็ตกลงกันว่าจะฆ่านะครับอุกตูลูฮูฆ่าเขาเถอะ บางคนก็บอกเอาไปทิ้งเอาไปให้อยู่ในเอาไปปล่อยใน ทะเลทรายในป่าให้เขาไปอดตายโดยประมาณนั้นแต่พี่คนหนึ่งของยูซุฟเนี่ย ก็บอกอย่าทำอย่างนั้นเลยสงสารยังไงก็ยังสงสารน้องเอาไปโยนในบ่อกันแล้วกันแต่แล้ววิธีการจะทำอย่างไรเพราะรู้ดีว่า พ่อคือท่านนบียะกุบอะลัยฮิสสลามเนี่ยไม่แทบจะไม่เคยปล่อย ให้น้องไปเล่นกับพวกเขาจึงส่งตัวแทนไปตกลงปรึกษาหารือแล้วก็ไปสืบดูหรือว่าพยายามที่จะไปคุยกับคุณพ่อหาวิธีทำอย่างไรที่จะให้ ท่านนั้นให้ยูซุฟมาอยู่กับพวกเขานะครับก็ไปหานะครับตกลงก็ไปตั้งคำถามกับพ่อนะครับในช่วงของตอน ที่3ของหนังสือเล่มนี้พี่น้องครับ ก็ไปถามไปบอกกับคุณพ่อนะครับ ว่ากานะยะกูบะลายุซิลุยูซุฟะมะอัลอิควาติ มะอัลอิควาติวะกานะยูซุฟยะลอาบูมะอาคีฮิวะลายัศอาบูมะอีดัน ยูซุฟอะลัยฮิสสลามก็จะเล่นใกล้ๆอยู่ในสายตาของคุณพ่อเสมอไม่เคยปล่อยให้ไปไกลๆเลยวะลากินุฮุมอาซูมูอาลันซัรนะครับพวกเขาก็มีความหวังเหมือนกันนะว่า ตั้งใจว่าจะทำอย่างไรที่จะหาวิธีการที่จะทำให้ คุณพ่อเนี่ยครับปล่อยน้องไปกับเขานะครับก็ไปตั้งคำถาม ยาอักกอลูยาอาบานาลิมาซาลายุซิลุมาอานายูซุฟโอ้คุณพ่อครับ ทำไมอ่ะ คุณพ่อถึงไม่เคยที่จะให้ยูซุฟมาอยู่กับพวกเราเลย ไม่เกิดอะไรไม่เป็นอย่างไรมาซาตะคอบแล้วก็ไปถามแบบจี้จี้ แบบจี้ใจเลยว่าทำไมเนี่ยตั้งคำถามให้คุณพ่ออึดอัดว่า มาซาตะคอฟคุณพ่อกลัวอะไร ตรงนั้นที่เราก็เป็นพี่ๆของเขา ฮุวะ อาคูนาอาคูนอาซีทั้งที่เขาก็เป็นน้องของพวกผมนั่นแหละคุณพ่อครับว่าอาคูนาซอกีดและเขาก็ยังเป็นน้องคนเล็กของพวกผมยังไงผมก็รักน้อง วะนะนูอาบานาอูอาบินวะอิควานนะวะอิควาตุนดาอิมันยัลอบูจามีอันอย่างไรเสียเขาก็เป็นลูกของพ่ออาบานะเป็นบรรดาลูกๆของคุณพ่อแหละครับแล้วก็เป็นพี่น้องกันตลอดยันอาบูจามีอันและเราก็จะอยากจะเล่นด้วยกันเราจะไปเที่ยวสนุกด้วยกันวะลีมาซาลาตัซฮาบุนะนู วะนันอาบูจามีอัน เป็นเพื่อนเป็นน้องแล้วเนี่ยเราก็ยังไงก็ยังเล่นด้วยกันอยู่ด้วยกันพวกเราก็เป็นพี่ แต่ทำไมคุณพ่อถึง ไม่ยอมให้น้องมาเล่นกับพวกผมเลยครับตั้งคำถามให้พ่อหนักใจ ตั้งคำถามให้คุณพ่อหนักใจมาก นะครับต่อมาก็คือพอทำอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็เลยรวบรัดนะครับปิดคำเลยว่าอัรซันฮูมะอานาก็ดัน คุณพ่อครับถ้าเป็นอย่างนี้ พวกเราขออนุญาตว่าพรุ่งนี้นะขอให้พ่อส่ง <coughs> ให้ลูกให้น้องมาอยู่กับพวกเราเถอะเราจะพาไปเที่ยวกันอัรซินมะอานาก็ดัน ยัตตะ วะยัลอับวะอินนาละฮูละฮาฟิซุนเราจะดูแลน้องเองพวกคุณพ่อครับ ทีนี้ ท่านนบียะกูบเนี่ยพูดอยู่เสมอว่า หรืออาจจะคือพี่ๆเคยพูดว่าทำไมพ่อถึงไม่ส่งลูกมาไม่ส่งน้องมาเล่นกับพวกเราท่านนบียะกูบก็จะอ้างนะครับเพื่อที่จะให้ลูกสบายใจ นะครับจริงๆแล้วรู้ว่าลูกจะมาวิธีไหนแผนไหนเนี่ยนะครับแต่ก็ยังมีความรู้สึกรักคือนี่คือความรักของพ่อนะครับ แต่ไม่อยากให้พี่ๆของยูซุฟเนี่ยเสียใจ รักนะรักทุกคนอยู่แล้วนะครับคนที่เป็นพ่อคุณแม่เนี่ยจะทราบดีนะ ก็บอกเคยบอกว่า ไม่อยากที่จะให้ไปไกลเพราะเดี๋ยวจะมีหมาป่ามีสัตว์ที่มันอันตรายที่อยู่ในป่าเนี่ยมันจะมากัดกินมันจะทำร้ายน้องของเธอก็จะบอกไปอย่างนั้นนะครับแต่พวกเขาบอกว่าอินนาละฮูละฮาฟิซูน วะกะนะยะกูบุชัยคอนกะบีรอนวะกะนะ ยะกูบุอากิลอนฮาลีมันวะกะนะยะกูบ ลายุฮิบไอ ยาบาดู มิดดายูซุฟนะครับคือท่านนบียูซุฟรู้สิ่งที่พวกเขาได้พูดเนี่ยครับท่านนั้น มีสิ่งที่คือรู้แหละว่าลูกๆพี่ๆเนี่ยไม่ชอบนบียูซุฟเลยแล้วก็เลยบอกว่าอาคอฟูอายะกุลุนซะ วะอันตุมอินดะกอฟิลูนนะครับคือบอกอยู่เสมอว่าที่พ่อไม่อยากให้ลูกเนี่ย คือยูซุฟน้องของเธอเนี่ยไปกับเธอเพราะกลัวว่าอาซิบุนก็คือเดี๋ยวหมาป่าเนี่ยจะมากินสัตว์ร้ายจะมากัดกินทำร้ายครับหากว่าลูกนั้นเผลอ ก็รู้อาบันมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับคุณพ่อไกฟายะกุลุซะ หมาป่ามันจะมากัดมันจะมากินน้องได้อย่างไรแล้ววะนะฮนุฮาซิรูนวะไกฟายะกูลูฮูวะนะฮนุซุบบานุนอักวิยะ คุณพ่อครับ พวกผมเนี่ยนะ มีกำลังนะครับมีกำลังคือคุณพวกผมก็ไปกับน้องด้วยนะครับแล้วพวกผมก็ อาจจะช่วยจะดูแลจะให้การรักษาให้ความปลอดภัยกับน้องนะครับผมจะเฝ้าระวังอย่างดีจะไม่ยอมให้ ไอ้หมาป่ามันมาทำร้ายน้องหรอกเพราะพวกผมนั่นทำไมนะซุบบานุน เป็นคนหนุ่มมีกำลังอักวิยะวะอาซันวะอาซินายะกูบู ลียูซุฟนะครับและขอให้คุณพ่อเนี่ย ได้ขอให้ยูซุฟพวกนี้ให้ยูซุฟไปเที่ยวกับพวกผม พวกผมสัญญาว่าจะดูแลน้องให้ ได้รับความปลอดภัยอย่างดีนะครับสุดท้ายแล้ว คุณพ่อกับท่านนบียะกุบก็เลยอนุญาตแต่ด้วยกับความรู้สึกไม่สบายใจสักเท่าไหร่ อนุญาตให้ ยูซุฟนั้นไปกับพี่ๆนะครับตอนนี้พวกเขาดีใจกันมากฟาริฮะอิควาตุกาซีรุลลัมมาอาซนันยะกุบุลียูซุฟดีใจมากๆอิลัลกอบะแต่นี้เมื่อดีใจแล้วครับตอนที่4ของ เรื่องนี้นะครับ อิลัลกอบะทีนี้ตกลงมุตตะฟะกุนอะไรกันแล้วตกลงมีความเห็นพวกนี้ที่หากคุณพ่อให้น้องไปกับเราเราจะจัดการให้ ยูซุฟโยนลงไปในบ่อเลยนะครับอิลัลกอบะ ครับไปยังป่า ครับเดินตอนนี้ไปแล้วนะครับกอบะแปลว่าป่าอันกอบะตู้ก็คือป่านะครับ วาฟาริฮัลอิควานนะครับ พี่ๆของยูซุฟดีใจกันมากฟาริฮ์ ยินดีดีใจกะซีดมากละมาเมื่อคุณพ่อได้อนุญาตให้ยูซุฟไปกับพวกเขา วะซะฮาบูอิลากอบะตินวะอัลกา ยูซุฟฟีบิรินฟิลกอบะติน ฟิลกอบะติเอาฟิลกอบะติน พี่ๆของยูซุฟ ดีใจมากนะครับซะฮาบูอิลากอบะพวกเขาไป พายูซุฟไปมาอาฮุมไปในป่าครับ เป็นป่าที่ไกลบ้านอยู่พอสมควรที่นั่นก็จะมีบ่อน้ำพวกเขาทำอย่างไรกับความคิดที่พวกเขาได้ตกผลึกกันเห็นพ้องต้องกันว่าจะต้อง โยนยูซุฟลงไปในบ่อ นะครับ อัลกอ ยูซุฟฟีบิรินฟิลกอบะนะครับแล้วก็โยนลงไปยารฮามูยูซุฟซอกีรอนวะลัมยารฮามุนยูซุฟันซอกีรด้วยกับความเป็นเด็กของท่านนบียูซุฟนะครับ พวกเขาเนี่ยไม่เมตตายูซุฟ ไม่มีความรอฮีไม่มีความเมตตานะครับกับน้องเลยพวกเขา ทำได้แม้กระทั่งน้องของเขาซึ่งเป็นคุณพ่อเดียวกัน นี่นะครับอย่างที่นำเรียนอยู่เสมอว่าความอิจฉานั้นเป็นมารดาของ ความชั่วร้ายจริงๆครับ วะลัมยารฮามุน ยากูบุชัยคอน กาบีรอนครับพวกเขาไม่มีความรู้สึก ไม่มีความรู้สึกสงสารหรือเมตตาต่อคุณพ่อคือทำยูซุฟก็เหมือนกับทำร้าย หัวใจของคุณพ่อก็คือท่านนบียะกุบอะลัยฮิสสลามนั่นแหละครับ วะกานะยูซุฟวะลดันซอกีรอนวะกานะ กอลบุฮูซอกีรแน่นอนครับหัวใจดวงน้อยหัวใจน้อยของยูซุฟอะลัยฮิสสลาม วะลดันซอกีรเป็นเด็กเล็กซอกีรและหัวใจอันดวงน้อยๆของท่านนบียูซุฟก็ไม่เข้าใจ ทำไมนะคุณพี่ๆทั้งหลายเนี่ยถึงได้โกรธเกลียดท่านเหลือเกิน วะกานันบิโรอามีกอตันครับทั้งที่บ่อเนี่ยเป็นบ่อที่ลึกอามีกลึกมากๆเลย วะกานาตินบิรูมุตลิมาตันและบ่อเนี่ยนะครับพี่น้องเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดนะเดี๋ยวนี้ก็จะมีกำเบียบางที่ยังมีบ่อนะ บ่อน้ำเนี่ยถ้ามองลงไปมันลึกมาก มีแต่ความมืดนะครับเช่นกันกับมุสลิมุนเป็นบ่อที่อามีกุลมุสลิมุนเป็นบ่อที่ลึกมากๆเลย นะครับเขาจับน้องชายของเขาพวกเขาจับน้องชายของเขาเนี่ยของพวกเขาเนี่ยโยนลงไปในบ่อเขาไม่มีความรู้สึกสงสารน้องเลยนะครับ วะลากินอัลลอฮ์บัศรยาซุฟูวะกอลาละฮูลาตะซันวะลาตะคอฟนะครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ จำเกรงอัลลอฮ์ นะครับอัลลอฮ์ผู้ทรงให้กำลังใจ สิ่งที่เกิดขึ้นกับยูซุฟอะลัยฮิสสลามนะครับอัลลอฮ์นั้นทรงช่วยเหลือพระองค์ได้ทรงบอกข่าวดีกับท่านนบียูซุฟครับว่าวะกอละลาตะซันโอยูซุฟอย่าเสียใจเลย วะลาตะคอบและเธอก็อย่าได้มีกลัวภยันอันตรายต่างๆแล้วแท้จริงอัลลอฮ์อยู่กับเธอนะอย่างไรครับอินนัลลอฮะมะอะกะ ฟะซะยะกูนะลักษะนุนอัลลอฮ์ได้ทรงแจ้งข่าวดีกับท่านนบียูซุฟว่าอัลลอฮ์นั้นอยู่กับเธอนะ และต่อไปในภายภาคหน้าเธอจะเป็นคนหนึ่งที่มีเกียรติเรื่องราวในบ่อของท่านนบียูซุฟจะเป็นอย่างไรนะครับพี่ๆกลับไปนอนบ้านกันสบายไปกินกันอย่างสบายแต่ตอนนี้ทิ้งน้องชายที่ชื่อยูซุฟไว้ในบ่อ อะไรจะเกิดขึ้นกับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามขณะที่ท่านอยู่ในบ่อ ที่มืดมิดดังนี้ครับที่ลึกและก็มืดมิดดังนี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกาอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.